สมองของเรานะครับที่เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายเนี่ยมันทำงานหนักตลอดเวลาเลยนะครับแม้กระทั่งตอนที่เรานอนหลับเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่และในเมื่อมันทำงานหนักมากๆเนี่ยครับมันก็จะสร้างขยะหรือว่าของเสียออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยสมองในการกำจัดขยะเหล่านี้ให้มันออกไปให้สมองมันโล่งๆเนี่ยนะครับประสิทธิภาพในการทำงานของสมองเนี่ยมันก็จะลดลงเท่านั้นยังไม่พอยังทำให้สมองเองเนี่ยครับมันเสื่อมได้เร็วกว่าวัยอันควรด้วยนะครับปกติอวัยวะอื่นๆในร่างกายเนี่ยนะครับเวลาที่มันสร้างของเสียเนี่ยมันจะมีระบบน้ำเหลืองครับก็คือจะมีท่อเล็กๆนะครับวิ่งพาดผ่านทุกอวัยวะเลยแล้วไอ้เจ้าน้ำเหลืองเนี่ยนะครับจะคอยชะ เอาของเสียเนี่ย ไหลออกไปลงท่อน้ำเหลืองแล้วก็พาออกไปลงท่อน้ำเลือดแล้วก็ส่งไปยังตับในการดีท็อกซ์แล้วก็ส่งไปยังไตในการกำจัดออกไปนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสมองกับอวัยวะอื่นๆก็คือว่าสมองเนี่ยมันไม่มีระบบน้ำเหลืองที่มาช่วยในการพาเอาขยะออกไปจากสมองครับมันมีระบบพิเศษที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลยเรียกว่าพิเศษมากๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบกำจัดของเสียในสมองซึ่งจำเป็นมากๆกับตัวเรานะครับในการช่วยให้ระบบนี้มันทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้สมองเราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสื่อมช้าลงเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสมองกำจัดของเสียยังไงแล้วจะบูสต์ระบบนี้ได้ยังไงบ้างครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
เรามาเริ่มกันที่สมองก่อนนะครับต้องบอกว่าอวัยวะนี้เป็นอวัยวะที่มีค่าที่สุดร่างกายเนี่ยปกป้องมันยิ่งกว่าไข่ในหินเลยเพราะฉะนั้นสมองเองเนี่ยนะครับมันถูกห้อมล้อมด้วยกำแพงเมืองอย่างแน่นหนาไม่ยอมให้มีอะไรที่จะวิ่งเข้าออกไปได้ผมเคยเมนชั่นไปถึง blood brain barrier นะครับก็คือว่าเส้นเลือดเนี่ยมันเป็นตัวนำพามาซึ่งอาหารสารสำคัญต่างๆรวมถึงออกซิเจนส่งมาเลี้ยงสมองใช่ไหมแต่ว่าตัวเลือดเองเนี่ยมันไม่สามารถจะทะลุทะลวงเข้าไปยังเซลล์ต่างๆที่อยู่ข้างในของสมองได้นะครับมันวิ่งมาได้ถึงแค่ กำแพงเมืองของสมองเท่านั้นเองแล้วที่กำแพงเมืองเนี่ยนะครับมันจะมี เจ้าหน้าที่ที่เป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเลยครับมันมีชื่อว่า Glial Cells ครับเจ้า Glial Cells เนี่ยครับมันจะคอยคัดเลือกว่าจะยอมให้สารอะไรผ่านเข้าไปในสมองได้บ้างและพยายามจะบล็อกสารที่ไม่จำเป็นให้ผ่านเข้าไปในสมองได้เลยนะครับเพื่อปกป้องสมองที่มีค่าเพราะว่าป้องกันไม่ให้อะไรก็ตามที่มันอันตรายแล้วก็สามารถจะทำร้ายสมองเราได้วิ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมในสมองเองเนี่ยครับถึงไม่มีเลือดถึงไม่มี น้ำเหลืองไม่มีท่อน้ำเหลืองเล็กๆแตกต่างจากอวัยวะอื่นๆนะครับแต่ทีนี้พอสมองเองมันได้อาหารแล้วมันต้องทำงานนะครับแน่นอนมันต้องมีการสร้างของเสียหรือว่ามีของที่มันชำรุดเสียหายแล้วมันก็จะกลายเป็นขยะหมักหมมอยู่ในสมองซึ่ง มันก็ต้องมี way ในการที่กำจัดออกไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยขยะก็จะล้นสมอง สมองก็ทำงานไม่ดี แล้วก็จะเกิดเป็น neurodegenerative disease คือโรคสมองเสื่อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน ความจำเสื่อมต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะมักจะเกิดกับคนแก่นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาก็สงสัยฮะว่า แล้วอย่างนี้สมองเนี่ยมันใช้วิธีการอะไรอะในการกำจัดของเสีย จนวันหนึ่งครับ เขาก็เอาเจ้าอุปกรณ์ MRI เครื่องสแกนสมองเนี่ยไปลองสแกนหนูที่นอนหลับอยู่ครับ แล้วก็ไปเจอว่าตอนที่หนูนอนหลับเนี่ยนะครับ สมองเนี่ยมันเหมือนกับขยายตัวได้ มีโพรงในสมองเนี่ยขยายขนาดขึ้นถึง 60% แล้วก็มีการเคลื่อนไหวของของเหลวบางอย่างเกิดขึ้นในสมอง ซึ่งภายหลังเนี่ยก็มาเจอว่าไอ้ของเหลวที่มันไหลตอนที่หนูนอนหลับสนิทเนี่ยนะครับ มันก็คือ cerebrospinal fluid นะครับไอ้เจ้า fluid ตัวนี้นะครับมันคืออะไรจริงๆแล้วมันเป็นของเหลวที่ไหลอยู่รอบนอกของสมองครับ ก็คือคั่นระหว่างเนื้อสมองกับกะโหลกศีรษะนะครับ แล้วก็ไหลอยู่รอบนอกนะครับ ล้อมเนื้อสมอง แล้วก็ไล่ลงมาล้อมแกนกลางของไขสันหลังด้วย คือปกป้องเส้นประสาททั้งหมดเลยนะครับ เป็นเหมือนกับตัว cushion หรือว่าตัวลดแรงกระแทกเวลาที่เกิดอะไรมากระทบกับกะโหลกศีรษะก็จะถ่ายแรงออกไป แล้วก็ไม่ให้มาชนกับเนื้อสมอง เป็นการปกป้องสมองจากอันตรายไปในตัวนะครับ เจ้าของเหลวเนี่ยนะครับทำหน้าที่เหมือนกับน้ำเหลืองในสมองนะครับทำหน้าที่ในการพาขยะต่างๆออกจากสมองได้ แล้วถามว่าแล้วไอ้ของเหลวเหล่านี้มันไหลเข้าไปในเนื้อสมองได้ยังไง ก็ต้องย้อนกลับไปที่เจ้าหน้าที่ในการสกรีนคนเข้าเมืองก็คือเจ้า glial cells นะครับ คือสมองเนี่ยอยากให้จินตนาการว่าสมมุติว่านี่คือเส้นเลือดนะครับที่ วิ่งเข้าไปใกล้สมองมากที่สุด เจ้า glial cell เนี่ยมันจะจับมือเป็นวงกลมเลยครับ แพ็คแน่นล้อมไอ้เจ้าเส้นเลือดนี้อยู่นะครับ แล้วมันจะมีช่องว่างระหว่างเส้นเลือดกับเจ้า glial cell ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้า glial cell เนี่ยมันใจดีมันแบบขยายตัวแล้วทำให้ช่องว่างเนี้ยมันขยายใหญ่ขึ้น มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เจ้า fluid หรือว่าเจ้า cerebrospinal fluid เนี่ยมันสามารถจะไหลเข้ามาในช่องว่างนี้ แล้วเจ้า glial cell เนี่ยก็จะเหมือนกับเปิดช่องให้เจ้า fluid เนี่ยมันไหลเข้าไปในเนื้อสมองได้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามมันไหลเข้าไปในเนื้อสมองได้นะครับ มันจะไหลไปทั่วเลย แล้วก็พาขยะทั้งหมดเนี่ยไหลเข้าไปยังท่อน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ที่สุดกับสมองอยู่รอบนอกนะครับ พอขยะเหล่านี้ไหลลงท่อน้ำเหลืองมันก็จะไหลต่อไปจนไหลลงท่อเลือด แล้วก็วิ่งเข้าสู่ตับ แล้วก็วิ่งเข้าสู่ไต แล้วก็กำจัดออกจากร่างกายไปได้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าไอ้เจ้า cerebrospinal fluid เนี่ยมีความสำคัญมากในการช่วยกำจัดขยะในสมองนะฮะ แล้วขยะในสมองสำคัญสำคัญคืออะไร มีตัวหนึ่งครับสำคัญมากผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ มันชื่อว่า beta amyloid ครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึง beta amyloid 1 episode เต็มๆเลย แต่ตอนนี้รู้จักมันไว้ก่อนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สมองทำงานเยอะนะครับ มันจะปล่อยขยะตรงนี้ออกมา แล้วถ้ามีการสะสมของ beta amyloid แล้วระบบการกำจัดขยะคือการ flushing เนี่ยเอา น้ำมาฉีดฉีดฉีดพาขยะตัวนี้ออกไปไม่ดี แล้วมันสะสมในสมองเยอะๆ จะทำให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ จะทำให้เป็นโรคพาร์กินสันทำให้ความจำเราเสื่อมทำให้สมองเราเสื่อมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการ flushing ขยะเหล่านี้ออกจากสมองจึงมีความสำคัญกับสุขภาพสมองของเรามากเลยนะครับ การค้นพบระบบในการกำจัดขยะออกไปจากสมองเนี่ยจริงๆค้นพบมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีชื่อให้มันด้วยชื่อของมันเรียกว่า Glymphatic System นะครับ ชื่อมันมาจาก 2 คำคือคำว่าเกลี่ยก็คือไอ้เจ้าเกลี่ยเซลล์นี่แหละที่เป็นตัวปล่อยให้ของเหลวนี้ไหลเข้าไปได้กับ Lymphatic System ก็คือเป็นระบบน้ำเหลือง เอา 2 คำนี้มารวมกันเลยเรียกว่า Glymphatic System เป็นระบบพิเศษในสมองในการกำจัดขยะนะครับ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบระบบนี้แล้วเนี่ยเขาพยายามศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้นว่ามันทำงานยังไง เพื่อที่จะได้ หาวิธีในการดูแลสมองให้กับมนุษย์เราทุกคนให้มันมีสุขภาพยืนยาวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับมี paper หนึ่งออกมาน่าสนใจมากเลยครับเขาเข้าใจระบบการทำงานนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามแหละว่าโอเค รู้แล้วว่ามันมีของเหลวในการไป flush เอาขยะออกไป แต่ว่าการที่ของเหลวมันจะไหลได้เนี่ยมันต้องเกิดแรงดันต้องมีความต่างของแรงดันเหมือนเวลาที่เราจะเปิดสายยางฉีดน้ำล้างห้องน้ำอะครับทุกคน เวลาที่เราปิดก๊อกอยู่เนี่ยมันมีแรงดันภายในท่อสายยาง ซึ่งเป็นแรงดันสูงกับแรงดันที่อยู่ในข้างนอกอากาศเป็นแรงดันต่ำมันมีความต่างของแรงดันอยู่ถูกไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมุนก๊อกปุ๊บด้วยความที่แรงดันมันต่างกันมันก็เลยดันน้ำออกมาจากสายยางแล้วทำให้เราสามารถจะฉีดพวกเศษขยะต่างๆ ในห้องน้ำแล้วก็ไหลลงท่อได้นะเพราะฉะนั้นในสมองเนี่ยมันก็ควรต้องมีสิ่งคล้ายๆกันที่มันทำให้เกิดแรงดันแล้วทำให้ของเหลวเนี่ยมันไหลไปทั่วสมองแล้วก็ชะเศษขยะที่มันอยู่กระจัดกระจาย ทั่วทั้งสมองเนี่ยให้ลง drain ไปได้นะครับ มันก็เลยมีการทดลองครับ เขาก็เอาอีกแล้วเครื่อง MRI นะครับไปสแกนสมองของหนูอีกแล้ว ตอนที่หนูเนี่ยมันตื่นนอน กับตอนที่หนูเนี่ยมันนอนหลับในระยะต่างๆกันทั้งตอนที่หนูหลับตื้น ตอนที่หนูหลับลึกแล้วก็ตอนที่หนูหลับฝันนะครับ แล้วเขาก็เจอว่าตอนที่หนูหลับลึกเนี่ยนะครับสมองเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า Delta State ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าสมองเนี่ยมีหลายระยะเนาะ ระยะ Delta State เนี่ยเป็นช่วงที่สมองเนี่ยปล่อยคลื่นความถี่ต่ำนะครับอยู่ที่0ถึง4เฮิรตซ์แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สมองอยู่ในระยะเดลต้าเนี่ยนะครับแล้วมีความถี่อยู่ที่ประมาณ4เฮิรตซ์เนี่ยนะครับมันจะไปกระตุ้นให้เซลล์สมองเนี่ยครับมีการเรียงตัวแบบพิเศษ แล้วการเรียงตัวนั้นนะครับมันทำให้เหมือนกับเป็นปั๊มเกิดขึ้นในสมองก็คือทำให้เกิดแรงดันน้ำได้นะครับทำให้แรงดันน้ำที่เจ้าเกลียวเซลล์ปล่อยมาจากประตูน้ำเข้าเนี่ยมันสามารถจะไหลไปทั่วสมองได้เลยจังหวะที่เราหลับลึก แล้วก็สามารถจะชะเอาขยะทั้งหมดที่อยู่ในสมองเนี่ยลง drain ไปได้ เป็นเหตุผลว่าทำไม การหลับลึกถึงสำคัญมากๆกับการเคลียร์ขยะออกจากสมอง เพราะว่ามันเป็น moment ที่ทำให้เซลล์มันเรียงตัวได้ดี แล้วก็มีความต่างของ pressure สูงที่สุด และทำให้น้ำเนี่ยชะเอาของเหลวได้ดีมากที่สุดนะครับ แม้ว่าการหลับฝันหรือว่าการหลับตื้นเนี่ยก็พอจะช่วยให้ของเหลวมันไหลได้นะครับ แต่มันไหลได้ไม่ดีเท่ากับการหลับลึกนะถือว่าเป็น insight ที่สำคัญมากๆที่เขาเพิ่งตีพิมพ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ พอเขาเจอแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำการศึกษาต่อ พอเขาเริ่มเจอว่าคลื่นความถี่ต่ำจำเป็นในการเรียงตัวของเซลล์สมอง และทำให้เกิด pressure ในการดันของเหลวเนี่ยครับเขาก็เลยเอาหนูครับไปตัดต่อจีนให้หนูเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็แบ่งหนูเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มนึงมีการปล่อยคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำนะครับประมาณ 40 เฮิรตซ์ กล่อมตอนที่หนูนอนหลับอยู่ กับอีกกลุ่มนึงนะครับเป็นหนูที่นอนหลับธรรมดานะครับไม่ได้มีการปล่อยคลื่นเสียงอะไร เขาเจอว่าการที่กระตุ้นหนูที่นอนหลับด้วยคลื่นความถี่ต่ำที่สามารถที่จะไป induce ให้เซลล์ประสาทของหนูนะครับมีการเรียงตัวพิเศษ แล้วก็เพิ่ม pressure หรือว่าแรงดันให้ของเหลวเนี่ยมันไหลเวียนในสมองได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะช่วยกำจัดไอ้เจ้าเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งเป็นโปรตีนขยะแล้วทำให้เกิดอัลไซเมอร์เนี่ยชะออกไปได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่ากลุ่มของหนูอีกตัวหนึ่งแล้วก็เจอว่าหนูที่เจอคลื่นเสียงความถี่ต่ำเนี่ยครับอาการของอัลไซเมอร์เนี่ยมันดีขึ้นครับถึงแม้ว่าการทดลองนี้จะทำแค่ในหนูแล้วก็อาจจะยังไม่เคยทำในคนนะครับแต่มันก็อาจจะพอให้ข้อมูลได้ว่าคนที่เป็น mammal ชั้นสูงกว่าหนูเนี่ยอาจจะใช้ mechanism หรือหลักการเดียวกันในการกำจัดโปรตีนขยะแล้วก็จะรับรองว่าในอนาคต experiment นี้จะมีการต่อยอดจากหนูไปในคนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือระบบที่เรียกว่า Glymphatic System หรือว่าระบบกำจัดขยะในสมองนะครับมีความสำคัญมากเลยที่ทุกคนควรจะรู้จักเพื่อที่จะได้รู้วิธีในการดูแลตัวเองให้ระบบเนี้ยมันทำงานได้มีประสิทธิภาพครับแล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ระบบเนี้ยมันทำงานได้ดีนะครับอย่างแรกวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเพิ่มให้ของเหลวในสมองเนี่ยมัน flow ได้ดีเมื่อกี้พูดไปแล้วครับมันคือการนอนหลับลึกครับทำยังไงให้ร่างกายเนี่ยนอนหลับให้มัน deep sleep ให้มากที่สุดนะครับเราเคยพูดถึงเรื่องการนอนไปหลายๆ EP แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปดูตัวเองครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอุปสรรคที่จะตื่นนอนตอนกลางคืนเนี่ยได้ด้วยเหตุผลอะไรบ้างถ้าใครมีปัญหาเรื่องนอนกรนมีปัญหาหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับผมก็แนะนำให้ไปทำ sleep test นะครับแล้วก็คุณหมออาจจะแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ CPAP ในการสวมขณะนอนหลับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยหลับลึกได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเพราะจริงๆแล้วเราทุกคนนะครับควรจะหลับลึกอยู่ที่ประมาณ 4-5 ไซเคิลโหถ้าทำได้เนี่ย perfect มากก็คือนอนประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเคยบอกว่า ช่วงเวลาที่เราเข้านอนไม่สำคัญเท่ากับ quality แล้วก็ pattern ในการนอนนะครับ ถ้าเรานอนเป็น pattern เวลาเดิมสม่ำเสมอ แล้วก็มี quality ในการนอนที่ดีก็คือนอนหลับลึกต่อเนื่องยาวนานตลอดคืนเนี่ยครับ สมองมันก็สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองกำจัดขยะได้ดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ส่งผลให้สมองเนี่ยครับเสื่อมช้าลงไปนั่นเองนะครับ มีอีกหนึ่ง trick ครับ ซึ่งก็เป็น ทีมนักวิจัยกลุ่มที่ทำการทดลองในหนู แล้วก็ศึกษาเรื่อง Glymphatic System นี่แหละ เขาก็เจอว่าท่านอนของเราเนี่ยครับ มันจะมีท่านอนบางท่าที่ทำให้ระบบ Glymphatic เนี่ยมันทำงานได้ดีกว่าท่าอื่นนะครับ เขาเอาหนูเนี่ยครับเหมือนเดิมมาทดลองจับหนูมานอน แล้วก็ให้หนูนอนท่าต่างกันนะครับ ระหว่างนอนตะแคง นอนหงาย แล้วก็หนูที่ตื่นอยู่ เขาก็เจอว่าระบบการ flow ของของเหลวในสมองเนี่ยมันทำได้ดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ชะเอาขยะออกไปจากสมองได้ดีมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าการทดลองนี้นะครับจะทำแค่ในหนูยังไม่เคยมีการทดลองแบบนี้ในคนนะครับ ก็มีการ speculate ว่าอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม mammal หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมักจะนอนตะแคงโดยสัญชาตญาณก็คือมีการผ่าน evolution มาโอ้โหหลากหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับ เพราะว่าการนอนตะแคงเนี่ยมันอาจจะช่วยทำให้ไอ้เจ้าของเหลวในสมองเนี่ยมันไหลได้ดีแล้วก็ชะเอาสิ่งสกปรกออกไปตอนที่เรานอนหลับลึกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่นอนตะแคงอยู่แล้วนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็นอนตะแคงต่อไป หรือว่าใครที่นอนหงายอาจจะทดลองนอนตะแคงก็อาจจะเป็นผลดีกับตัวคุณได้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนอนท่าไหนแล้วทำให้คุณหลับสนิทได้ดีเนี่ยก็เลือกนอนท่านั้นก็อาจจะดีกว่านะมีอีกหนึ่ง trick ครับที่อาจจะช่วยให้ระบบการ flow ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากการนอนหลับนะครับ ก็คือการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายอีกแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะมีการทดลองว่าหนูตอนตื่นกับหนูตอนนอนเนี่ยไอตอนที่หนูตื่นอยู่เนี่ยระบบ flow หรือว่าการกำจัดขยะเนี่ยมันจะทำงานแทบจะไม่ค่อยทำงาน แต่เขาก็เอาหนูไปทดลองครับว่าหนูที่มันอยู่เฉยๆกับหนูที่มันออกกำลังกายอยู่เนี่ยระบบ flow มันต่างกันไหมเจอว่าหนูที่มันออกกำลังกายวิ่งอยู่เนี่ยนะครับระบบ flow ในสมองเนี่ยมันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเป็น 2 เท่าเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เราไม่ได้นอนหลับเนี่ยครับเราสามารถที่จะ boost ให้สมองในกำจัดขยะได้ด้วยการพาตัวเองไปออกกำลังกายครับทุกคน ตอนที่เราตื่นไปออกกำลังกาย ตอนที่เรานอนพยายามนอนให้หลับสนิท ให้หลับลึกได้ยาวนานที่สุด ทำควบคู่ไปทั้ง2อย่าง รับรองว่าสมองคุณเนี่ยก็จะกำจัดขยะได้ดีขึ้น แล้วก็มีสุขภาพดีลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้นะครับ นั่นคือการกำจัดขยะที่อยู่นอกเซลล์ในสมอง ทีนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงเลยคือภายในเซลล์สมองเองเนี่ยครับมันก็จะสร้างขยะเกิดขึ้นภายในเซลล์เช่นกัน แล้วถ้าเกิดว่ามีขยะสะสมภายในเซลล์แน่นอนเซลล์ก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพลดลง เราจำเป็นต้องช่วยเซลล์สมองในการกำจัดขยะที่อยู่ภายในเซลล์เช่นกัน ถามว่าทำยังไงล่ะ ก็วกกลับมาที่ autophagy ครับ สมองก็ไม่ได้ต่างกับอวัยวะอื่นๆ เซลล์สมองก็ไม่ได้ต่างกับเซลล์อื่นๆนะครับจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการ autophagy อยู่เสมอ เพื่อที่จะ refresh ตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเบาตัวสบายรู้สึกสะอาดตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น episode ก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดไปถึงเจ้าเอนไซม์ AMPK ไปแล้วหลายคนจะรู้จักนะครับ ทีนี้มาขยายความให้นิดนึงว่าที่บอกว่า AMPK เนี่ยมันไปกระตุ้น autophagy เนี่ยมันทำงานยังไง เมื่อ AMPK มันถูกปลุกให้ตื่นแล้วนะครับ มันจะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์อีกตัวหนึ่งซึ่งมันชื่อว่า ULK นะครับ ชื่อเต็มๆของมันคือ Autophagy Initiating Protein นะครับ ชื่อย่อมันคือ ULK ซึ่งเจ้า ULK เนี่ยนะครับ มันคือตัวที่ควบคุมกระบวนการ autophagy ครับ ถ้ามันถูกปลุกให้ตื่นหรือปลุกให้ทำงานแล้วเนี่ย autophagy ก็จะทำงานนะครับ ก็คือ AMPK ทำงานปุ๊บ มากระตุ้น ULK ULK ถูกกระตุ้นปุ๊บ autophagy ก็จะทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการกระตุ้นให้ ULK ทำงาน เพื่อให้กระบวนการ autophagy เนี่ยมันถูกปลุกขึ้นมาทำงานได้เนี่ย มันจะกระตุ้น ULK ได้ยังไงบ้างนะครับ มี 2 วิธีใหญ่ ๆ นะครับ วิธีที่ 1 ครับ คือการทำให้ร่างกายเนี่ยมันขาดน้ำตาล แน่นอนทำให้ร่างกายเกิด starvation นั่นแหละ คล้ายๆกับการปลุก AMPK เลยนะครับ ลดน้ำตาล มันก็คือการลดอินซูลิน ด้วยวิธีการ calorie restriction หรือการทำ fasting นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดน้ำตาล ULK จะถูกกระตุ้นให้ทำงานแล้ว autophagy ก็จะทำงานได้นะครับ อีกวิธีการนึงคือการทำให้ร่างกายขาด amino acid ก็คือขาดพวกโปรตีนนะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าโปรตีน mTOR ทำงาน mTOR คือศัตรูของทั้ง AMPK ซึ่งก็เป็นศัตรูของเจ้า ULK ด้วยนะครับ ถ้า mTOR ทำงาน autophagy จะไม่ทำงาน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมเคยพูดไปว่าถ้าเราต้องการทำ fasting เพื่อ autophagy คุณแทบจะกินอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำตาลก็ไม่ได้ amino acid ก็ไม่ได้ เพราะถ้ากินปุ๊บ ULK หยุดทำงานทั้งคู่ autophagy จะไม่ทำงาน นี่คือเหตุผลทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การ fasting เนี่ยนะครับเป็นการ boost autophagy ในสมองนะครับ อย่างที่ 3 ที่สามารถจะช่วย boost autophagy ในสมองได้ ก็คือการกิน phytochemicals หรือว่า good fat ซึ่งเราพูดไปแล้วในตอน AMPK ใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปย้อนดูในตอน AMPK นะครับ สุดท้ายครับคือการออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายก็สามารถที่กระตุ้น autophagy ได้นะครับ จริงๆแล้ว mechanism ที่ exercise กระตุ้น autophagy เนี่ยอาจจะยังเข้าใจได้ไม่สมบูรณ์นักทีเดียว แต่พอจะคาดเดาได้ว่าเวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมันกระตุ้น AMPK ซึ่งมันก็ได้ผลพลอยได้คือกระตุ้น ULK และกระตุ้น autophagy นั่นเองนะครับ มีของแถมให้นิดนึงก็คือว่าเขามีการเจอว่าถ้าสมองของเราคนไหน Autophagy ทำงานไม่ดี ก็คือแบบโอ้โห กินน้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลาเลย กินเก่ง กินเยอะ แคลอรี่เกินตลอดเวลาจนสมองเนี่ยไม่เคยได้ autophagy เลย ผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยครับก็คือปริมาณของ NAD+ หรือว่า NAD+ ในสมองเนี่ยครับมันจะลดลง เราคุ้นๆกับเจ้า NAD+ ไหม เราเคยพูดถึง NAD+ ไปตอนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ แนะนำให้ไปย้อนดูนะฮะ เจ้า NAD+ เนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นวัตถุดิบในการสร้าง ATP หรือว่าพลังงานที่ร่างกายสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ถ้าสมอง autophagy ทำงานไม่ดี NAD+ มันลดลง เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันต้องทำงานหนักขึ้นในการต้องไปสร้างวัตถุดิบนู่นนี่ แทนที่จะสามารถจะรีไซเคิลเอาของเสียเนี่ยมาใช้งานต่อได้นะครับ พอเจ้า NAD น้อยลง ATP น้อยลง เซลล์สมองมีพลังงานใช้น้อยลง ก็จะวน loop เป็นเซลล์สมองที่แก่ พอแก่ปุ๊บ autophagy ก็ไม่ทำงาน autophagy ไม่ทำงาน NAD ก็น้อยลงไปอีก วนไปเรื่อยๆเป็น feedback นะครับ สมองก็จะเสื่อมต่อไปเสื่อมต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเอง อย่างเช่นมีการทำ fasting บ้าง พาตัวเองไปออกกำลังกายบ้าง คุมอาหารบ้าง สมองเราก็จะเสื่อมอย่างไว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอายุมากยิ่งขึ้นนะครับ มีแนวโน้มที่ปริมาณ NAD+ จะลดลงอยู่แล้ว วิธีการที่ดีคือเราควรจะกินอาหารเข้าไปเสริมปริมาณของ NAD+ ให้มันสูงมากยิ่งขึ้น เคยพูดไปนะครับว่า supplement ที่ดีมากเลย ที่ปลอดภัยแล้วก็มีงานวิจัยรองรับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า NR หรือว่า Nicotinamide Riboside นะครับ จริงๆ มันเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน B3 ซึ่งพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณของ NAD+ ในเซรั่มในเลือดของเรา ทุกอวัยวะสามารถที่จะดึงเอาเจ้า NAD+ ไปใช้ในการสร้าง ATP แล้วก็ทำให้เซลล์ที่ต้องทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีพลังงานเพียงพอที่จะทำงานได้ แล้วก็จะเป็นวิธีหนึ่งเลยในการที่ดูแลสุขภาพสมอง แล้วก็ชะลอไม่ให้สมองเนี่ยมันแก่ก่อนวัยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รู้หลักการแล้วนะครับว่าวิธีการที่สมองเนี่ยมัน flush เอาขยะออกไปเนี่ยมันใช้การไหลของของเหลว ซึ่งของเหลวจะไหลได้ดีที่สุดตอนที่เรานอนหลับลึกหลับสนิทหรือว่า deep sleep รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมใส่ใจกับการนอนทำยังไงได้ให้ตัวเองหลับลึกที่สุด แล้วตอนที่เราตื่นนอนพาตัวเองไปออกกำลังกายด้วย ก็จะเป็นหนึ่ง way ในการ boost ให้เจ้าของเหลวเนี่ยมันไหลได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นในตอนกลางวันนะครับทำควบคู่กันทั้งหลับลึกและออกกำลังกาย รับรองว่าสุขภาพสมองเนี่ยก็จะยังเยาว์วัยแล้วก็ทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพอยู่กับเราไปได้นานมากที่สุดครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.